สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทุกคนกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ WellThing วันนี้เราจะมาจัด 11 ผู้เล่นตัวจริงของ Blue Lock ชุดไปลุยศึกชิงแชมป์โลกกันครับผม ซึ่ง 11 ตัวจริงนี้ก็จะ reference มาจากตัวของ 23 อันดับ Blue Lock ล่าสุดนะครับผมที่ติดทีมชาติไปแล้วเนาะซึ่งขอบอกไว้ตอนต้นคลิปเลยนะครับว่าในคลิปนี้ผมจะไม่รวมตัวของอิโตชิซาเอะนะครับ เพราะว่าณวันที่ผมถ่ายคลิปนี้อยู่ยังไม่มีการยืนยันออกมาอย่างเป็นทางการว่าอิโตชิซาเอะจะติดทีมชาติไหม หรือจะมีโควต้าอื่นเข้ามาติดเพิ่มหรือเปล่า โดยเรามาเอาแค่ 23 คนที่เขา confirm มาแล้วแล้วกันนะครับว่า 23 คนนี้ได้ไปเล่นทีมชาติแน่ๆ ซึ่งต้องพูดไว้ก่อนเลยว่าระบบที่เราจะใช้กับทีมชาติ Blue Lock ชุดนี้ ผมขอเรียกเป็นในระบบ 3-4-2-1 แล้วกันนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยที่ตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ คงไม่ต้องอะไรให้มากความหรอกมั้ง ทุกคนก็คงคิดเหมือนกันอยู่แล้ว ผู้รักษาประตูต้องเป็นเขาคนนี้เท่านั้นครับผม กากามารุกินนั่นเองครับ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของ Blue Lock ก็คงไม่ต้องพูดอะไรให้มากความหรอกมั้งสำหรับตัวของกากามารุช็อตเซฟเวอร์เขามีให้เราเห็นตลอด ถึงแม้เขาอาจจะต้องพัฒนาเรื่องการเล่นบอลกับเท้ามากกว่านี้นิดนึง แต่พื้นฐานของผู้รักษาประตูคือการเซฟลูก กากามารุเป็นคนที่ทำหน้าที่ณจุดนั้นได้ดีที่สุดในบรรดาผู้รักษาประตูที่เคยโผล่มาในเรื่อง Blue Lock แล้วแหละครับ ต่อมาครับเราไปเริ่มแผงหลังกันมั่งดีกว่า แผนเกมรับ 3 ตัว ขอเริ่มที่เซนเตอร์ตัวกลางแล้วกัน ผมคิดว่าในระบบนี้ในตำแหน่งเซนเตอร์ตัวกลางต้องเป็นคนที่คอยเป็นผู้นำในเกมรับ ซึ่งคนที่เหมาะสมในตำแหน่งนั้นที่สุด ผมมองว่าตัวของโอลิเวอร์ไอคุสำหรับตัวของโอลิเวอร์ไอคุเจ้าตัวเป็นคนที่เล่นลูกกลางอากาศได้ตัดบอลดีอ่านเกมเก่ง และแถมเจ้าตัวก็มีตัวของ Meta Vision ด้วย ผมเลยมองว่าการจับเจ้าตัวมาเป็นเซนเตอร์ตัวกลาง ค่อนข้างที่จะเหมาะสม เพราะว่าเจ้าตัวเป็นคนที่สามารถสั่งการคนอื่นได้ คนที่มีสภาวะความเป็นผู้นำ ผมเลยมองว่าในแผนหลัง3อ่ะ เจ้าตัวเหมาะสมในการเป็นเซนเตอร์ตัวกลางมาก ในการที่จะเป็นที่คอย cover เพื่อนเป็นตัวที่รอซ้อนสำหรับตัวของโอลิเวอร์ไอคุนะครับผม ซึ่งต่อมาเราจะไปพูดถึงตัวของเซนเตอร์ฝั่งซ้ายและเซนเตอร์ฝั่งขวากันครับ ซึ่งในตำแหน่งเซนเตอร์ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาผมต้องการคนที่มีความสามารถในการที่จะสามารถช่วยบิวอัพเกมได้ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอล ไม่ว่าจะเป็นการพาบอลขึ้นไปในแดนหน้าอีก ขอเริ่มที่เซนเตอร์ฝั่งซ้ายก่อนแล้วกัน ตัวของมิคาเงะเลโอนั่นเองครับผมสำหรับตัวของมิคาเงะเลโอเจ้าตัวเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นผู้เล่น all around สามารถทำได้แทบทุกอย่างอยู่แล้ว อย่างที่ผมบอกครับ ผมต้องการตัวของเซนเตอร์ที่นอกจากที่จะช่วยเกมรับได้แล้ว ยังช่วยในการบิวอัพเกมได้ด้วย ซึ่งคนที่ตอบโจทย์ณตรงนั้นที่สุดในบรรดาผู้เล่น Blue Lock ผมเลยมองว่าเป็นเลโอ เพราะเจ้าตัวก็เคยเล่นเป็นกองหลังมาแล้วในศึกที่ Blue Lock ปะทะกับ U20 ซึ่งเจ้าตัวก็ทำหน้าในการเป็นกองหลังได้ดีมากๆ ลูกกลางอากาศเจ้าตัวก็เล่นได้การวางบอลยาวออกแนวดิ่งจากด้านหลัง เจ้าตัวก็ทำได้ แถมเจ้าตัวยังเป็นผู้เล่นที่ไปกับบอลได้ดีอีกด้วย เลโอค่อนข้างเป็นคนที่ตรงสเปคกับในตำแหน่งเซนเตอร์ฝั่งซ้ายที่ผมต้องการมากๆ ในตำแหน่งเซนเตอร์ฝั่งขวาเรามาอยู่กับตัวของนิโกะอิคิครับ ถามว่าทำไมผมถึงเลือกนิโกะอิคิ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปเซนเตอร์ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ผมต้องการให้เป็นคนที่สามารถที่จะมีส่วนร่วมในการบิวอัพเกมได้ ซึ่งในตำแหน่งเซนเตอร์ฝั่งขวา ผมมองว่าคนที่เหมาะสมก็คือตัวของนิโกะอิคิ เพราะว่าถ้าคุณจำได้ในระบบของ Uber ในช่วงภาค Neo Eagle East League ตัวที่จะคอยเป็นคนที่เปลี่ยนสวิชการเล่นจากรับเป็นรุก ก็คือตัวของนิโกะเองนี่แหละ ซึ่งผมเลยมองว่าในตำแหน่งเซนเตอร์ฝั่งขวานิโกะก็สามารถช่วยเติมเต็มณส่วนนั้นได้ เพราะเจ้าตัวเป็นคนที่มีเกมรับดีมากอยู่แล้ว การเข้าสกัดบอล การตัดบอล การอ่านเกม ผมเลยมองว่าเจ้าตัวค่อนข้างที่จะเหมาะสมในตำแหน่งเซนเตอร์ฝั่งขวา ซึ่งบางคนก็อาจจะคิดว่า เอ้ย อาริวล่ะ ผมมองว่าเอามาเพื่อเป็นตัว rotation สำหรับ 3 คนนี้ได้ ในกรณีที่ในเกมนั้นเราต้องการความสูงของเขา ผมเลยมองว่าอาริวเหมาะที่ตัว rotation 3 คนมากกว่า แต่ไม่ใช่ว่าอาริวไม่เก่ง ผมมองว่าอาริวเป็นคนที่มีฝีมือใช้ได้เลย แต่สำหรับในระบบที่ผมจะใช้ ผมมองว่าอาริวให้เป็นตัว rotation จะดีมากกว่า ต่อมาเรามาต่อที่ตำแหน่งของกองกลางตัวต่ำกันบ้างดีกว่า ขอเริ่มที่กองกลางตัวต่ำคนแรกแล้วกัน ทุกคนคงรู้กันอยู่แล้วแหละ ในตำแหน่งของคนนี้จะเป็นใครไม่ได้ นอกจากเขาคนนี้เท่านั้นครับผม คาราสึทาบิโตะนั่นเองครับสำหรับตัวของคาราสึโทบิโตะเนี่ย ทุกคนก็ได้ยินที่ผมพูดจากที่แล้วแล้วเนาะในการที่เจ้าตัวมีทั้ง meta vision การตัดเกม การอ่านสถานการณ์รอบข้าง ในตำแหน่งกองกลางตัวต่ำตรงนี้ผมต้องการคนที่ตัดเกมได้แม่นยำและเป็นคนที่มีความสามารถที่จะออกบอลได้ดี ซึ่งคาราสึมีความสามารถตรงนั้นที่ทำได้เพื่อช่วยในการที่จะถ่ายเทบอลจากแดนหลังมาแดนกลาง จากแดนกลางและขึ้นไปข้างหน้า นอกจากการตัดเกมแล้วเนี่ยเจ้าตัวเป็นคนที่อ่านสถานการณ์ดีแล้วมองออกว่าสถานการณ์ไหนตัวเองควรทำอะไร ในจังหวะไหนควรขึ้นไปเติม จังหวะไหนควรโฮไว้ เจ้าตัวเป็นคนที่เล่นประกบตัวได้ค่อนข้างดีด้วย และเป็นคนที่ในสถานการณ์หนึ่งๆเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจเย็น แล้วต่อมาเป็นกองกลางตัวต่ำอีกคนหนึ่งที่จะมายืนคู่ตัวของคาราสึในตำแหน่งกองกลางตัวต่ำตรงเนี้ย ผมว่าทุกคนก็น่าจะประหลาดใจทำไมผมถึงเลือกคนนี้มาครับกองกลางตัวต่ำอีกคนหนึ่งตัวของคุนิกามิเรนสเกะนั่นเองทำไมผมถึงเลือกตัวของคุนิกามิมาเป็นกองกลางตัวต่ำอีกคนหนึ่ง เพราะว่าล่าสุดที่เจ้าตัวเล่นในแมตช์ที่เจอกับ PSG เจ้าตัวก็ถูกจับมาได้เป็นกองกลางตัวรับซึ่งเจ้าตัวทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีในการที่จะเล่นประกบตัวการตัดบอลการเล่นลูกกลางอากาศและเจ้าตัวเป็นคนที่มีพลังงานค่อนข้างสูงผมอยากได้กองกลางตัวต่ำอีกคนหนึ่งที่มาช่วยตัวของคาราสึเป็นคนที่มีพลังงานแบบนี้นี่แหละแต่ทุกคนก็อาจจะคิดว่าเอ้ยไลจินั้นพลังงานไม่สูงกันเหรอในการวิ่งไล่มันมีอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากได้มาในตำแหน่งตรงนี้ก็คือการยิงลูกระยะไกลครับถ้าให้เทียบกันระหว่างตัวของไลจิกับตัวของคุนิกามิคุนิกามิมีระยะการยิงที่มากกว่าเยอะและเจ้าตัวเป็นคนที่ยิงแรงด้วยและสิ่งหนึ่งที่ผมอยากได้คือการเก็บบอลผมอยากให้กองกลางตัวต่ำอีกคนหนึ่งเป็นคนที่นอกจากมีพลังงานสูงแล้วยังสามารถเก็บบอลได้ดีอีกด้วยและคุนิกามิเป็นคนที่ตอบโจทย์นะตรงนั้นมากผมมองว่าถ้าสมมติคุนิกามิมาเล่นในตำแหน่งตรงนี้จะช่วยให้ทีมมีมิติการเข้าทำที่หลากหลายมากขึ้นส่วนต่อมาครับผมเรามาถึงตำแหน่งสำคัญของแผนนี้กันแล้วครับในแผน 3-4-2-1 ที่ผมเลือกมาเนี่ยตำแหน่งที่สำคัญในระบบนี้มากๆเลยก็คือตัวของ Wing Back ซึ่งเราจะขอเริ่มตัวที่ Wing Back ฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันนะครับตัวของจิกิริเฮียวมานั่นเองครับการที่ผมให้จิกิริมายืนเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายเนี่ยก็ทุกคนก็คงเห็นกันอยู่แล้วว่าจิกิริพัฒนาการของเขาเป็นยังไง speed เจ้าตัวที่เพิ่มขึ้นความร่างกายของเจ้าตัวที่มันมีความฟิตมากขึ้นและที่สำคัญมีลูกยิงตัดเข้าในลูกยิงตัดเข้าในของเจ้าตัวค่อนข้างที่จะอันตรายผมมองว่าการที่จีริมายืนวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะช่วยเพิ่มเติมมิติเกมบุกของทางฝั่ง Blue Lock ให้มันมีมิติหลากหลายมากขึ้นจีริจะเป็นสามารถที่จะเป็นตัวเป้าในเกมสวนกลับได้ด้วยเหมือนกันด้วยความเร็วที่เจ้าตัวมีและถ้าทุกคนจำกันได้ในแมตช์ที่ Blue Lock เจอกับทีมชาติชุด U20 ในแมตช์นั้นเจ้าตัวเล่นทางฝั่งของฟูลแบ็กซึ่งเจ้าตัวก็ทำหน้าที่ในตำแหน่งฟูลแบ็กได้ดีช่วยเกมรับเยอะมากผมเลยมองว่าการที่เจ้าตัวมาเล่นเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายในแผนเนี้ยค่อนข้างที่จะเหมาะสมเพราะเจ้าตัวเป็นคนที่เกมรุกเล่นได้ดีอยู่แล้วและเจ้าตัวเป็นคนที่เกมรับเจ้าตัวก็ไม่ทิ้งเหมือนกันและเจ้าตัวยังมีการเปิดบอลที่ค่อนข้างแม่นยำซึ่งวิงแบ็กที่ผมต้องการนอกจากที่ว่าจะเปิดบอลได้แม่นแล้วยังมีมิติเกมอื่นๆที่เขาสามารถทำได้เหมือนกันผมเลยมองว่าจีริเฮียวมาการจับมาอยู่ในวิงแบ็กฝั่งซ้ายค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่ช่วย Blue Lock ได้เยอะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นทางด้านเกมรับและเกมรุกต่อมาเรามาถึงวิงแบ็กฝั่งขวาครับซึ่งผมก็คิดนะว่าผมจะเอาใครดีวิงแบ็กฝั่งขวาแต่ผมขอเลือกคนนี้ละตัวของบาจิระมิงูรุนั่นเองครับทำไมผมถึงเลือกตัวของบาจิระมาในวิงแบ็กฝั่งขวาเพราะว่าผมต้องการความสามารถในการเปิดบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายของเจ้าตัวตามที่เราเห็นมาตั้งแต่ part แรกๆของ Blue Lock เลยว่าเจ้าตัวเป็นคนที่เปิดบอลเข้าในกรอบเขตโทษได้เก่งมากๆแม่นยำมากๆและด้วยในภาคล่าสุดเราได้เห็นพัฒนาการของเจ้าตัวการเลี้ยงบอลที่ทำได้ในระดับที่สูงมากขึ้นการเลี้ยงบอลของเจ้าตัวจะเป็นส่วนช่วยในมิติเกมรุกของ Blue Lock ซึ่งเจ้าตัวก็เคยโดนจับไปเล่นทางฝั่งของฟูลแบ็กในเกมของ Blue Lock ที่เจอทีมชาติชุด U20 แล้วเหมือนกันผมเลยมองว่าถ้าเจ้าตัวจะปรับตัวนิดนึงในการมาเล่นเป็นวิงแบ็กผมมองว่าก็น่าจะไม่ยากอะไรสำหรับเจ้าตัวมากนักส่วนต่อไป เราจะเหลือตำแหน่ง 3 ตัวรุกข้างบนแล้ว ซึ่งขอเริ่มที่ตัวของ Playmaker คู่ตรงกลางก่อนแล้วกันครับ ในตำแหน่งของเบอร์ 10 หลังกองหน้า 2 คนเนี่ย ผมคิดว่าถ้าสมมุติ 2 คนเนี้ยเล่นด้วยกันอะส่วนช่วยในเกมรุกของ Blue Lock น่าจะดีมากๆ ซึ่งขอเริ่มที่คนแรกก่อนแล้วกันอิโตชิลินนั่นเองครับ ในตำแหน่งของ Playmaker เบอร์ 10 ที่ดีที่สุดของ Blue Lock เราคงหนีไม่พ้นชื่อของอิโตชิลินอยู่แล้ว ทุกคนอาจจะมีหลายข้อกังวลว่าเจ้าตัวมันจะเล่นได้หรอวะแบบเพราะว่าล่าสุดที่เราเห็นเจ้าตัวในแมตช์ของ PSG เจ้าตัวแม่งก็เบียวแตก แต่ผมก็ยังคิดว่าเจ้าตัวยังเป็นคนที่สามารถเล่นกับระบบได้ถึงแม้มันจะมีโหมดเบียวเพิ่มขึ้นมาก็เถอะในตำแหน่งของ Playmaker เบอร์ 10 นอกจากผมต้องการคนที่จ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายในกรอบได้ดีแล้วเป็นคนที่อ่านเกมดีและรังสรรค์เกมได้ดีแล้วในตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ต้องยืนใกล้กับกรอบเขตโทษ ซึ่งมันเป็นระยะอันตรายในการยิงของตัวของลินเลยก็ว่าได้ ลูกยิงไซโป้งของลิน ลูกยิงไซก้อยของลินค่อนข้างที่อันตราย แล้วเจ้าตัวเป็นคนที่อย่างที่บอกไปครับ อ่านเกมดีรังสรรค์เกมได้ในตำแหน่ง playmaker เบอร์ 10ค่อนข้างที่จะเหมาะสมสุดแล้ว แล้วในตำแหน่งนี้มันต้องยืนใกล้กับกรอบเขตโทษทำให้ลูกยิงแถว 2 ของเจ้าตัวเนี่ยจะทวีคูณความอันตรายให้กับทีม Blue Lock เป็นอย่างมากครับผม ซึ่งในตำแหน่ง playmaker อีกคนนึงเนี่ย ตามที่ทุกคนเห็นไปแล้วผมเลือกเป็นตัวของอิซากิโยอิจิพระเอกของเรื่องนั่นเองครับ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมผมถึงเลือกอิซากิโยอิจิมาในตำแหน่งนี้คือผมต้องการคนที่เล่นลิงก์กับลินได้ ซึ่งตามที่ทุกคนเห็นมาในภาคก่อนๆหรือแม้แต่จากคำพูดของตัวละครในเรื่องเองอย่างตัวของเอโกะที่เอโกะก็เป็นคนพูดเองว่าคนที่มีปฏิกิริยาเคมีกับลินมากที่สุดใน Blue Lock ก็คือตัวของอิซากิ ผมเลยมองว่าถ้าสองคนนี้สามารถที่จะหาจุดตรงกลางในการที่จะเล่นร่วมกันได้สองคนนี้จะเป็นคู่หูที่น่ากลัวมากๆ ในการช่วยสร้างเกมรุกของ Blue Lock ในการรังสรรค์เกมขึ้นมา และในตำแหน่ง playmaker เบอร์ 10 อีกคนหนึ่งอ่ะนอกจากผมต้องการคนที่อ่านเกมได้ดีรังสรรค์เกมได้เดี๋ยวผมยังต้องการคนที่สามารถที่จะหาตำแหน่งสอดขึ้นไปทำประตูเองในกรอบเขตโทษได้เหมือนกัน ผมเลยมองว่าคนที่เหมาะสมในตำแหน่งตรงนี้ก็คือตัวของอิซางิครับผม ซึ่งตัวท้ายเนี่ยในตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้า ผมว่าทุกคนอ่ะน่าจะรู้อยู่แล้วว่าผมจะเลือกใคร เพราะผมอวยไปตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วว่าผมชอบตัวนี้มากๆ ซึ่งผมว่าทุกคนน่าจะเดากันไม่ผิด ใช่ครับ ตัวของชิโดริวเซนั่นเอง ผมบอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว ทุกคนน่าจะรู้ว่าผมอวยตัวนี้มากแค่ไหน และใช่คนนี้เป็นกองหน้าที่อันตรายสุดในกรอบเขตโทษที่ผมโมไว้ อย่างที่ผมบอกไปในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเนี้ยผมต้องการคนที่เป็นกองหน้าประเภทที่หาช่องดีๆ เพื่อที่จะให้สองคนเนี้ยเล่น link up play กัน แล้วตัวของชิโร่ไม่ต้องทำอะไรเยอะ แค่ยืนเป็นตัว target ในกรอบเฉยๆให้สองคนนี้ส่งบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายไปหาหรือแม้แต่ไม่ใช่แค่สองคนนี้ ทั้งตัวของจิกิริทั้งตัวของบาจิระเป็นตัว target ในการเปิดบอลเข้าไปเพราะเจ้าตัวเป็นคนที่หาช่องดี และลูกกลางอากาศเจ้าตัวก็เล่นได้ และแถมไม่ใช่แค่ลูกกลางอากาศ ถ้าแปลกๆเจ้าตัวก็ยิงมาหมดแล้ว หรือแม้แต่จะให้เป็นตัว ของคาราสึที่จ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายไปเองเพราะเจ้าตัวก็จ่ายบอลยาวจ่ายบอลเข้าพื้นที่หลังได้ดีเหมือนกันหรือจะเป็นตัวของเลโอที่จะให้ชิโดเนี่ยเป็นเป้าในการสวนของ Blue Lock ได้เหมือนกันเพราะเจ้าตัวเป็นคนที่มีความเร็วอยู่แล้วและเป็นคนที่ไปกับบอลได้ดีด้วยเหมือนกันผมเลยมองว่าในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าอ่ะที่ผมต้องการอ่ะชิโดตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับบางคนอาจจะมีข้อสงสัยในเรื่องของตัวของบาโลที่ทำไมผมไม่เลือกของรายนั้นมาผมมองว่าชิโดเป็นคนที่มีความเข้ากับระบบทีมได้มากกว่าตัวของบาโลตามที่เราเห็นใน PSG เจ้าตัวก็ส่งให้ลินนะเจ้าตัวก็ส่งให้ลินส่งให้คนอื่นเจ้าตัวไม่ได้มีความต้องการที่จะฉันต้องได้ฉันเท่านั้นอะไรประมาณนั้นเยอะเท่าตัวของบาโลแต่บางคนก็จะสงสัยว่าบาโลก็อยู่ในทีมที่ระบบเยอะๆได้นี่อย่างตัวของ Uber แต่ระบบของ Uber อ่ะเขาสร้างมารอบตัวของบาโลบาโลคือศูนย์กลางของระบบของ Uber ซึ่งมันต่างจากตัวของ PSG นะที่ระบบของ PSG จะขึ้นอยู่กับทั้งตัวของลินและตัวของชิโดเล่นร่วมกันซึ่งสองคนนี้ก็เล่นร่วมกันได้ถึงแม้ลินแม่งจะ <laughs> เปิดโหมดเบียวแตกไม่ค่อยสนใจชิโดเท่าไหร่เหอะแต่ชิโดก็เป็นคนที่ยังพยายามที่จะเล่นร่วมกับคนอื่นและผมมองว่าถ้าสมมุติทีมใน Blue Lock เนี่ยสามารถที่จะปรับจูนเข้าหากันได้และสร้างปฏิกิริยาเคมีร่วมกันได้เนี่ยผมมองว่าจะเป็นทีมที่อันตรายมากๆเพราะกองหน้าตัวเป้าคือชิโดส่วนตัวของบาโลผมมองว่าเอามาเป็นตัวแบบโจ๊กเกอร์ดีกว่า super sub ที่คอยแบบสมมุติเกมไหนที่เอาบาโลลงไป bomb ปึ้งผมมองว่าเกมนั้นจะเหมาะสำหรับบาโลมากกว่า ล่ะครับก็นี่คือหน้าตาของ Blue Lock ทีมชาติชุด U20 ในความคิดของกระผมนั่นเองครับถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงว่าตำแหน่งไหนควรเป็นคนนี้หรืออยากให้คนอื่นไปเล่นตำแหน่งอื่นก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้ล่างคลิปนะครับผมซึ่งคลิปนี้ค่อนข้างที่จะออกช้าก็ขออภัยทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับพอดีว่ามีธุระเกี่ยวกับทางบ้านนิดนึง ช่วงนี้ก็จะเน้นไปทาง live stream มากกว่าด้วยเพราะช่วงนี้สะดวกแนวนั้นนะครับถ้าใครว่างๆก็มาดูกันได้ก็ live stream เล่นเกมปกตินี่แหละและผมก็เห็นยอดวิวคลิปล่าสุดก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับที่เข้ามาดูกันผมไม่ได้คาดหวังนะว่าคลิปนั้นมันจะมีคนดูเยอะขนาดนั้นแต่ก็ขอบคุณมากจริงๆครับที่ทุกคนเข้ามาดูกันผมดีใจมากๆแล้วมาแสดงความคิดเห็นกันซึ่งผมก็ได้อ่านหลายๆคอมเมนต์แล้วผมก็ขอบคุณมากจริงๆครับผมส่วนถ้ามีคอนเทนต์แบบไหนที่อยากให้ผมทำให้อยากให้ผมลองทำก็คอมเมนต์กันมาได้ครับเผื่ออันไหนน่าสนใจผมจะได้เอาไปใช้เพราะตอนนี้ผมก็คิดไม่ออกแล้วเหมือนกันว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดีก็อย่างที่ผมพูดไปหลายคลิปก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่เข้ามาดูก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมไปแล้วครับ